สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเรากลับมาอยู่ในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาที่อับราฮัมนั้นมีต่อพระเจ้า พี่น้องครับวันนี้จะมาอยู่ในเรื่องราวของการทดสอบความเชื่อความเชื่อที่แท้จริง จะต้องมีการทดสอบ พระเจ้าของพระเจ้านะครับปรากฏอยู่ในปฐมกาลบทที่12ข้อที่1จนถึงข้อที่20นะครับ ผมจะอ่านข้อที่ โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ เกิดการกันดารอาหารในแผ่นดินนั้นอับรามจึงลงไปที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่น ด้วยว่ามีการกันดารอาหารหนักในแผ่นดิน เมื่อใกล้จะเข้าอียิปต์อับรามก็พูดกับนางซารายภรรยาของท่านว่านี่แน่ ฉันรู้ว่าเธอเป็นหญิงรูปงาม เมื่อคนอียิปต์เห็นเธอพวกเขาจะว่าหญิงคนนี้เป็นภรรยาของเขา แล้วก็จะฆ่าฉันเสียแต่จะไว้ชีวิตเธอ ขอให้บอกว่าเธอเป็นน้องสาวของฉันเพื่อเขาจะได้ทำดีต่อฉันเพราะเธอ และฉันจะได้รอดชีวิตเพราะเธอ เมื่ออับรามมาถึงอียิปต์แล้ว คนอียิปต์เห็นว่านางสวยมาก เมื่อคนในราชสำนักของฟาโรห์เห็นนางแล้วก็ทูลยกย่องนางนั้นต่อฟาโรห์ นางจึงถูกพาไปอยู่ในวังของฟาโรห์ ฝ่ายฟาโรห์ทรงโปรดปรานอับรามเพราะเห็นแก่นางนั้น อับรามก็ได้แกะโคลาตัวผู้ทาสทาสีลาตัวเมียและอูฐ แต่พระยาเวห์ทรงทำให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงต่างๆแก่ฟาโรห์และราชวงศ์ของพระองค์ เพราะเรื่องนางซารายภรรยาของอับราม ฟาโรห์จึงเรียกอับรามมาตรัสว่า ทำไมเจ้าทำแก่เราอย่างนี้เล่า ทำไมเจ้าไม่บอกให้เรารู้ว่านางเป็นภรรยาของเจ้า ทำไมเจ้า ว่าเธอเป็นน้องสาวของข้าพระบาท เราจึงรับนางมาเพื่อเป็นภรรยาของเรา นี่แน่ ภรรยาของเจ้าจงรับไปแล้วออกไปได้ ฟาโรห์ตรัสสั่งพวกมหาดเล็กเรื่องอับราม พวกเขาจึงส่งอับรามไปกับภรรยาและทรัพย์สมบัติทั้งหมดของท่าน พี่น้องครับความเชื่อนั้นต้องได้รับการทดสอบถึงจะรู้ว่าเชื่อจริงเชื่อแท้ การทดสอบนั้น พระเจ้าก็ทดสอบด้วยการ เรียกว่าส่งความทุกข์ส่งปัญหาส่งอุปสรรคมา เพื่อที่จะดูว่า เขาได้ไว้วางใจพระเจ้ามีความเชื่อจริงๆหรือเปล่า ชีวิตที่มีความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ทรงสถิตอยู่ด้วยนะครับ พี่น้องครับชีวิตที่มีความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ทรงสถิตอยู่ด้วย และก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่มีจริง และก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าทอดทิ้ง หลายคนเข้าใจว่าชีวิตนั้นจะต้องมีความสุขตลอดเมื่อเป็นมาเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องครับความสุขหรือคำว่า happy กับคำว่าสันติสุข นี่ใช้คำว่า peace ต่างกันนะครับ peace นี่คืออะไรครับ peace นี่คือ เป็นสันติสุข เมื่อยามทุกข์ ได้ สันติสุขเมื่อยามสุขก็ได้ นะครับแต่คำว่า happy นั้นคือการมีความสุขสนุกสนาน การมีเรียกว่าความไม่มีทุกข์นะครับเรียกว่าความสุข แต่ว่า สันติสุขนั้น มีสันติสุขได้เมื่อมีความทุกข์ครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ ชีวิตที่มีความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่สถิตอยู่ด้วย ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่มีจริง ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ช่วย ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าทอดทิ้ง แต่ ชีวิตของเราขณะที่อยู่ในความทุกข์นั้นก็คืออยู่ในระหว่างการทดสอบ อับราฮัมเองนะครับต้องพบกับความทุกข์ความสับสนความวุ่นวายใจ เมื่อมาถึงแผ่นดินพันธสัญญาแล้วก็ยัง รู้สึกไม่เสถียรไม่นิ่งเกิดการกันดารอาหารใหญ่ พระคัมภีร์บอกว่าเป็นการกันดารอาหารหนักมาก หนักมากคือว่าเป็นการกันดารอาหารไม่ใช่ธรรมดาครับเป็นการกันดารอาหารแม้ว่าเขาจะมีทรัพย์สมบัติมากมายมีเงินทองซื้อของได้ อาจจะมีอะไรที่สำรองไว้อยู่ในโกดังเก็บของเขา แต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้อย่างธรรมดาธรรมดา จำเป็นจะต้อง ย้ายถิ่นฐานครับ อพยพมาอยู่ที่อียิปต์ ฉะนั้นพี่น้องครับอับราฮัมต้องพบกับความทุกข์ความสับสนวุ่นวายใจต้องออกจากบ้านเกิดเมืองนอนมานะครับตะเลงตะเลงวนเวียนแล้วก็เคลื่อนที่มาเรื่อยๆจนทั้งถึงแผ่นดินพันธสัญญาแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะลงหลักปักฐานได้ เพราะเนื่องจากว่ามีการกันดารอาหารเกิดขึ้นพี่น้องครับการกันดารอาหารนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่การกันดารอาหารนั้นถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าจากพระเจ้าแล้ว ฉันใดฉันนั้น การที่เราได้รับความทุกข์ยากลำบาก การที่เราได้ประสบกับอุบัติภัยอุบัติเหตุต่างๆอย่างไม่คาดฝัน แน่นอนครับสำหรับเราไม่คาดฝันแต่สำหรับพระเจ้าพระเจ้ารู้ล่วงหน้า พระเจ้ากำหนดเหตุการณ์ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อทดสอบความเชื่อครับพี่น้องครับ ในการทดสอบความเชื่อนั้นแน่นอนครับ ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าชื่นใจหรือมีความสุข แต่กลับกลายเป็นมีความทุกข์และพระเจ้าก็เตรียมสันติสุขไว้ให้กับเรา พี่น้องครับ เราต้องมั่นใจในความรักความสัตย์ซื่อ ความสม่ำเสมอของพระเจ้านะครับ ความรักความสัตย์ซื่อความสม่ำเสมอของพระเจ้า ในพระสัญญาของพระองค์พระองค์ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอนะครับและพระองค์ เป็นผู้ที่ไม่มีต้นไม่มีปลาย พระองค์ทรงเป็นอัลฟาโอเมก้า พระองค์ทรงรักษาสัญญาของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ พระองค์เป็นเหมือนเดิม อดีตปัจจุบันอนาคตไม่เปลี่ยนแปลง เพราะความรักของพระองค์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้ปรับเปลี่ยนไป ว่าคนนี้น่ารักหรือเราน่ารักหรือไม่น่ารัก จริงของพระเจ้าสูงสุดและความรักของพระเจ้าก็สูงสุดด้วยเช่นเดียวกันครับ ผมขอถอยกลับนะครับ ถอยกลับไป ว่าตอนที่พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมครั้งแรก กับการทรงเรียกอับราฮัมครั้งที่สอง เนื่องจากว่า ท่านอับราฮัมเองมีความห่วงใยเทราคุณพ่อที่มีอายุมากแล้ว การตัดสินใจของท่านในการติดตามพระเจ้า ก็ล่าช้าออกไป สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่าความเชื่อนั้น มันสามารถพัฒนาการได้นะครับ ความศรัทธาในพระเจ้าเนี่ย เกิดจากการพัฒนาการ แน่นอนครับอับราฮัม ไม่ได้กระโดดจาก0ไปที่10เต็มเลยนะครับ แต่อับราฮัมนั้นค่อยๆไต่ขึ้นมา และในบางครั้งความเชื่ออาจจะตกลงไปบ้าง แต่ว่าเขาไม่หยุดที่จะไต่ขึ้นครับความศรัทธาที่มีในพระเจ้าจากการรู้จักพระเจ้าด้วยการสำแดงจากพระเจ้าเป็นระยะระยะก็ทำให้ความเชื่อของอับราฮัมนั้นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยก้าวสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เทราคุณพ่อของเขาก็คงจะได้รับการถ่ายทอดจากอับราฮัม ว่าให้มีความไว้วางใจพระเจ้าเขาถึงยอมออกมาจากเมืองเออร์เพื่อที่จะมากับอับราม ลูกชายของเขา เพื่อที่เขาจะเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาไว้แน่นอนครับ ความตั้งใจดีที่จะติดตามพระเจ้าแต่เนื่องจากเทรานั้นอ่อนล้าจนเกินไปอ่อนล้าเหลือเกินครับจึงไปไม่ถึงแผ่นดินสัญญาของพระเจ้า อีกคนหนึ่งนะครับโลทครับโลทซึ่งเป็นหลานของอับราฮัมนั้นก็ภาคเพียรพอสมควรติดสอยห้อยตามผู้เป็นลุงอยู่ทุกระยะ แต่สุดท้ายครับโลทซึ่งเป็นหลานอับราฮัมก็หลงไปในโลก ถามว่าทำไมถึงหลงไปในโลกครับหลงไปกับแสงสีเสียงของเมืองโซโดม มีแต่เหลืออับราฮัมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำตามการทรงนำและแผนการพระประสงค์ของพระเจ้า จนกระทั่งสำเร็จ พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจ ให้กำลังใจพี่น้องครับว่า ชีวิต ธรรมดาธรรมดาของพวกเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยครับหนีความทุกข์ยากไปไม่พ้น หนีความสับสนวุ่นวายใจไปไม่พ้น เพราะอะไรครับเพราะว่าความสับสนวุ่นวายใจ เป็นการทดสอบทดลองจากพระเจ้า เพื่อที่จะให้เรามีความศรัทธามีความเชื่อมีความไว้วางใจที่ก้าวสูงขึ้นไป และนั่นคือพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นทิศทางที่พระเจ้าจะทำให้เราเติบโตลงลึกกับพระเจ้า มีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามีการไว้วางใจพระเจ้ามีการพึ่งพาพึ่งพิงพระเจ้า และนั่นเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับลูกของพระองค์เสมอ เพราะเรามั่นใจและเราเชื่อว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าวางไว้กับเรา ดีที่สุดแล้ว พี่น้องครับผมขอแสดง ความเห็นอกเห็นใจกับพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากมีความลำบากบางท่านอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายเป็นโรคร้าย บางท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อย ไม่มีความสุขมีความทุกข์ยากลำบากมีความห่วงใยมีความกังวลมากมายหลายประการเหลือเกิน พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจครับนี่คือหนทางแห่งความเชื่อที่เราจะต้องเดินไป ด้วยความเชื่อมั่นศรัทธา และด้วยความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้า และเรารู้ว่าแน่นอนในที่สุดไม่มีใครที่จะอยู่ยงคงกระพัน เราต้องจากโลกนี้ไปเหมือนเหมือนกัน และการที่เราจากโลกนี้ไปแล้วสิ่งที่วางอยู่ต่อเบื้องหน้าเราก็คือชีวิตนิรันดร์ ชีวิตที่มีสันติสุขชีวิตที่ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยชีวิตที่ไม่มีความทุกข์ยากลำบากอีกต่อไป จะมีแต่ความชื่นชมยินดี และนี่คือความหวังของพวกเราครับขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่ทำให้พวกหลายได้มีโอกาสหวนคิดถึงชีวิตและความตายอีกครั้งหนึ่ง ขอการทรงนำของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของข้าพงหลาย อยู่เหนือพี่น้องของข้าพระองค์ที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลในทุกๆเช้า ในทุกๆวัน ขอพระเจ้าเสริมกำลัง ให้ข้าพงหลายนั้นจะมี กำลังฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำเนินชีวิตอยู่ในพระทัยของพระเจ้า ให้ข้าพงหลายจะมีสามัคคีธรรมกับพระองค์และสามัคคีธรรมพี่น้อง เพื่อที่ชีวิตของข้าพงหลายจะเติบโต ขอการรับใช้ของข้าพงหลายนั้นอยู่ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการพึ่งพาพระองค์และพึ่งพาในฤทธิเดชของพระองค์ขอทรงโปรดนำพาชำระชีวิตของข้าพงหลายด้วยพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อที่ชีวิตของเราข้างหลายนั้นจะสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ และมีสามัคคีธรรมที่ถูกต้องได้ขอการทรงนำของพระองค์ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำให้ข้าพงหลายนั้นได้เห็นถึงความจริงของพระองค์ในพระวจนะของพระเจ้า และความจริงนี้สามารถถูกถ่ายทอดต่อไปและสามารถเปลี่ยนแปลงข้าพงทั้งหลายได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขอมอบชีวิตให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้า ภายใต้ พระคุณความรักของพระองค์ตลอดไปด้วยเถิด อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอพระเจ้า ทรงโปรดเมตตาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ